สวัสดีครับวันนี้มีผลงานมาตั้งโชว์ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ จะมีเป็นรุ่น P 21.7 ชุดนี้สั่งทำพิเศษเพิ่มความสูงฐานเตียงจากปกติ 30 เป็น 45 เซนติเมตรนะครับ และก็อัปเกรดความสูงหัวเตียงเพิ่มขึ้นตามกับฐานเตียงไปด้วยนะครับ พร้อมด้วยชุดโต๊ะข้างเตียง 2 ลิ้นชัก 1 ใบนะครับ และก็จะมีรุ่น P8 นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิ้นชักเวลานอนอยู่ซ้ายมือ 2 ใบนะครับ วัสดุหุ้มคุณลูกค้าเลือกเป็นวัสดุงานหนังสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานฐานเตียงแบบปกตินะครับ คุณลูกค้าท่านใดต้องการอัปเกรดฐานเตียงให้สูงขึ้นก็สามารถสั่งทำแบบนี้ได้นะครับ สามารถสั่งทำฐานเตียงได้กับเตียงทุกรุ่นนะครับภายในเพจ และก็จะมีชุดโต๊ะเครื่องแป้งขนาด 100 cm นะครับ เดี๋ยวจะมีท็อปกระจกมาวางด้านบนนี้นะครับ แต่วันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่แอดมินเอามาตั้งโชว์ก่อนนะครับ จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสั่งทำพิเศษนะครับ มีออปชั่นเต้ารับไฟพร้อมช่องเสียบ USB ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีลิ้นชักตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ 3 ใบนะครับ เอาไว้เก็บของนี่ครับ ตำแหน่งติดตั้งลิ้นชักตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาไว้เวลานั่งอยู่ขวาอยู่ซ้ายอันนี้เลือกได้หมดครับ แถมฟรีสตูลนั่งให้ด้วยครับ1ใบครับ โอเค เดี๋ยววันนี้พารีวิวเตียงนอนรุ่น P8 ก่อนนะครับ รุ่นนี้นานๆจะมาตั้งโชว์สักครั้งหนึ่งนะฮะ ชุดนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด 6 ฟุตนะครับลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานหนังสีขาวเลือกลิ้นชักเวลานอนอยู่ซ้ายมือ 2 ใบครับ รุ่น P8 เบาะหัวเตียงจะเย็บลายเจาะด้วยกระดุมคริสตัลพร้อมด้วยฐานเตียงเย็บลายเจาะด้วยกระดุมคริสตัลแบบนี้ครับ ตรงออปชั่นหัวเตียงนะครับจะมีเต้ารับไฟนะครับเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ LED แยกซ้ายและขวานะครับแบบนี้เลย ใครที่ไม่ชอบชั้นเก็บของนะครับต้องการมีออปชั่นแค่เอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้ รุ่นนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับ เรียกว่ารุ่น P8 นะครับใครสนใจแบบนี้ก็สามารถสั่งผลิตกับเราได้นะครับ เลือกสีเลือกวัสดุหุ้มได้หมดนะครับ ฝากผลงานรุ่น P8 เอาไว้ด้วยครับ และก็นี่ครับไฮไลท์สำคัญครับลูกค้าเพิ่มความสูงของฐานเตียงจากปกติ 30 cm แบบนี้นะครับ เพิ่มเป็น 45 cm ครับ อันนี้คือฐานสูงมากๆนะครับ เหมาะกับลูกค้าที่มีตัวสรีระค่อนข้างสูง หรือมีที่นอนที่มีความบางนะครับ แต่ต้องการให้เราขึ้นลงที่นอนเตียงนอนเนี่ยได้แบบง่ายๆ ก็สามารถอัปเกรดความสูงของฐานรองที่นอนขึ้นไปได้ครับ ตัวอย่างถ้าเรามีฐานเตี้ย 30 เซนแต่เรามีที่นอนหนาแค่ 2 นิ้วหรือ 4 นิ้วอย่างเงี้ย มันจะลุกลำบากเวลาเรานอนจริงๆ แล้วเราลุกลำบากใช่ไหมครับ เราก็อัปเกรดฐานรองที่นอนให้สูงขึ้นมาเวลาเราขึ้นลงเตียงเนี่ยจะได้ลงสบายขึ้นก็สบายลงก็สบายครับ จะได้ไม่เมื่อยเหมือนเราพลิกตัวลงจากที่นอนก็เดินลงจากพื้นบนนี้ได้เลยครับ โอเคสำหรับรุ่นนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นออปชันเต้ารับไฟแบบปกติ อันนี้ไม่เสริม USB นะครับ ไม่เสริม USB คุณลูกค้าแค่ต้องการสวิตช์ปิดเปิดไฟได้ แล้วก็เต้ารับไฟแบบปกติมาตรฐานเอาไว้เสียบที่ชาร์จแบตมือถือ หากไม่ใช้งานก็สามารถสับสวิตช์ปิดได้นะครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น P 21.7 นะครับ มีออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับนี่ฮะ แผ่นชั้นวางของนะครับ ช่องเก็บของภายในนี้นะครับ เมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยนำนี่ครับแผ่นชั้นปิดเข้าไปครับ พร้อมด้วยลูกลิ้นชักนี่ครับแบบนี้เลยครับปิดเข้าไปแบบนี้นี่ฮะคุณลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบ USB Type C ต้องการเป็นไฟแบบมาตรฐานแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องการรับเต้าตัวนี้ก็ได้นะครับ สั่งแค่สวิตช์ปิดเปิดแบบนี้อย่างเดียวก็สามารถทำให้ได้นะครับวัสดุหุ้มตัวนี้จะเป็นงานหนังลายแพรไหมนะครับ ตัวนี้สีครีมอมน้ำตาลนะครับนิดๆครับ สวยงามมากๆ ใครต้องการอัปเกรดฐานรองที่นอนเพิ่มความสูงแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับ อันนี้สูง 45 เซนชุดนี้สูง 30 เซนครับ ก็วันนี้จะมีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับขนาด 100 cm นะครับมีลิ้นชักเก็บของด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็รุ่น P8 ขนาด 6 ฟุตนะครับตัวนี้มีออปชั่นเต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับและใครที่ต้องการอัปเกรดฐานรองที่นอนให้สูงขึ้น ต้องการมีชั้นเก็บของได้แบบนี้เลือกรุ่นนี้เลยนะครับเรียกว่ารุ่น P 21.7 ครับโอเคครับวันนี้ฝากผลงานทั้งหมด 3 ชุดเอาไว้ด้วยครับ